ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันต่อนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ และหากใครสนใจติดต่อสปอนเซอร์ก็ฝากช่องทางไว้ด้วยกับ สอง ช่องทางนี้เลย และเราก็ไปรับชมคลิปกันต่อนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ
On my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is
โอ้ย โอ้ย สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมเพื่อนอาโคยน้อยอีกแล้วนะครับวันนี้เราจะมาแกล้งรถมัน ซึ่งตอนนี้เวลา บ่ายสามพอดีเป๊ะเป๊ะ มันยังนอนไม่ตื่นนะครับท่านผู้ชม มาเบิ้งแลมาเบิ้งแล เบิ้งแลมาเบิ้งแล ดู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  เป็นไงไอ้สัตว์ ใส่เสื้อ โอ วี พี นอนด้วยเย็ดแม่ มึงคิดว่ามึงเท่มากหรือไงวะ นี่ เราก็ได้ทำ ล้อเบี้ยวกับ ผู้ร่วมขบวนการไปละ นี่มาดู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  กล้องครับมึงดูดิครับมึงดูดิ มึงดู เป็นไง มึงดูดิ แล้วเราอะ เฮ้ยแต่ใช้ได้นะดูดิเบรกได้ด้วยนี่ เป็นไง คือใครอยากจะเอาไปแกล้งเพื่อนๆก็มาดูได้นะ ให้ผมจะบอกวิธี
Okay.
วิธีก็คือ อ่าอันนี้โชคฝั่งนี้มาดูโชคฝั่งนี้มาดูโชคฝั่งนี้ครับ โชคฝั่งนี้มันก็จะอยู่ท่าเดิมอยู่ท่าเดิมอยู่ปกตินะครับแต่ว่าเรากลับหัวนะปกติไอ้ห่วงเนี่ยมันต้องมาอยู่ข้างหน้านะ มันถึงจะตรงแต่เรากลับห่วงไง เอาโชคฝั่งนี้ไปใส่
Okay.
ล้อมันก็เลย เบี้ยวคันนี้ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปลุยในป่ากัน แล้วก็จะบอกมันว่า เพื่อนผม ขับรถล้ม
Okay.
ไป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  เดี๋ยว เดี๋ยวมันจะหมดเวลาซะก่อน เดี๋ยวต้องไปทำธุระอีก นะครับตอนนี้เราก็ได้มาอยู่ที่สถานที่ แข่งรถละเป็นไง รู้สึกเป็นไงครับ
ขอขอพื้นที่แอคหน่อยนะครับ
รู้สึกเป็นไงครับ
ครั้งแรกขี่รถ บางคนหน้าไม่ตรงกับล้อเนี่ย
เฮ้ยคือมันอาจจะขี่ยากจริงๆเพราะว่าล้อหน้ามันเบี้ยวไงอันนี้คือ อันนี้คือล้อมันตรงแล้วนะแต่ว่าไอ้ไอเนี้ยมันเบี้ยวล้อมันเบี้ยว มันก็
ก็แค่ล้อเบี้ยวครับอย่าไปหยอง
อาจอาจจะขี่ยากไง
แฮนด์ไม่ตรงกับล้อไม่เป็นไร แต่ใจตรงกับคน What? What the fuck? เอา
ไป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 แว้นกันเดี๋ยวเดี๋ยวจะหมดเวลาก่อน ยกหน้าได้ไหมวะ โอ้ย โอ้ยน้ำ โอ้ เย็ดแค่ ลุยป้าเลยไปลุยป้าเลยไปลุยป้า
บอกจ้ะ โอ้โห
อีกแล้วครับ
ล้อ
คลิปนี้แม่งเข้าป่าอีกแล้ว
ล้อหลังไม่ ยางหลังไม่มีดอกมันลื่นนะครับ
เป็นยังไงครับเป็นยังไงครับ
โอ้ โอ้ ล้อหลังไม่มีดอกมันลื่นนะครับพี่
ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันต่อนะครับผมก็มีเว็บดีๆมาแนะนำนะครับผมนะนั่นก็คือ แอท อาร์ ห้า FIFA Game นะครับผมบอกเลยนะครับผมนะว่าเว็บนี้นะครับแอดมินเขาบริการรวดเร็วทันใจเพื่อนๆแน่นอนนะครับฝากถอนก็รวดเร็วทันใจแน่นอนและเว็บนี้เขามีบริการฝากถอนผ่านบัญชี True Money Wallet ด้วยนะครับสำหรับคนที่ไม่มีบัญชีธนาคารนะครับและถ้าใครบอกว่ามาจากช่องอาโคยน้อยเนี่ยเขามีสิทธิพิเศษนะครับรับโบนัสเพิ่ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับ ห้าสิบ คนแรกนะครับและถ้าใครไปไม่ทันเขาก็ยังมีสิทธิพิเศษอีกมากมายนะครับผมนะถ้าใครสนใจอยากเล่นเกมนะครับก็แอดไปได้เลยครับผมที่ แอท อาร์ ห้า FIFA Game ของแท้ต้องมีแอดนำหน้าด้วยนะครับ
จะทิ้งรถไว้นี่หรือว่าจะไป
รถบอกรถล้ม
ตามมันดีวะ
ต้องไปตามมันมา
ทิ้งไว้เนี่ยนะ
ทิ้งไว้นี่แหละ
แล้วก็บอกว่า ไอ้เชี่ยดอกขี่เราดอก
ขอโทษกูเลย
เป็นไง
ก็คือว่า
เอารู้สึกเป็นไงเอาอีกสักทีไหม อีกสักทีไหมเอาแบบให้เละๆ
พอแค่นี้ก่อน
เละๆเลยขี่ ลุยเลย โอ้ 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 กันเล่นค้างอีกแล้ว กันเล่นค้าง กันเล่นค้างอีกแล้ว คันเร่งค้างอีกแล้ว โอ้ อะไรวะ ทำไมผมขี่อ่ะมันต้องค้างตลอดเลยอ่ะ แม่ง คันเร่งค้างอีกแล้วครับท่านผู้ชม มันจะตื่นไหมวะ
ไม่ติดหรอก
ถ้าสมมุติแบบเรากำลังขี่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 รถอยู่แล้วมันตื่นทำไงวะ
อันนี้ก็
คันเร่งค้างอีกแล้วไปยกหน้าดิฟ้า
อ่ะไป
นี่นี่นี่
เอา เอาทำไม
บิดไม่ไป
ทำไมทำไมดิ
ไม่บิดไม่ไปอ่ะ โอ้ย โอ้ เย็ดแค่ ที่ผ่านหมดแล้วบุลงบุรีกูเละเทะ
ไม่ไม่ ไม่บอกไม่ตรงนะ
เฮ้ยมันขี่ยากอะวะ อะดี อะดี
บอกไม่ตรง เละวันนี้เละเออก็เละ
เละเทะเละเทะ
ทั้งรถทั้งคนเละ
ไปไปไป เฮ้ย
จริงจริง
นี่คือคือถ้าเลี้ยวฝั่งเนี้ยมันจะเลี้ยวได้น้อยนะแต่ถ้าฝั่งนี้ก็คือแบบได้แบบ เต็มที่เลยอะ เหมือนแบบวันว่างๆอะครับน้องๆ อุ้ย แล้วรถมันจะพังแล้วนะ
โห สภาพนี้แล้วมันบอกพัง น้อยทำโดนัทโชว์ด้วย
โดนัทใช่ไหม
อ้าวเราต้องทำสัญลักษณ์ไว้อย่างเราอะ
ได้ได้ได้ โอ้
โอ้ย
เฮ้ยมันต้องฝั่งนี้โดนัทต้องฝั่งนี้นี่นี่ โอ้ โอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ย เป็นไง ทิ้งไว้นี่แหละ ไม่ใช่รถเรา แล้วบอกว่าไอ้ดอขับล้ม แล้วบอกว่าไอ้ดอขับล้ม ไปไปดูสภาพรถมัน สภาพรถมัน เราจะเล่นให้เละเลยนะครับ จะเล่นให้เละเลยนะครับน้องๆเป็นไง เละเทะ น้ำมันหกเปล่าก็ไม่รู้
เฮ้ยมีรีบป่ะ
ทำไง
โยนเลย
เฮ้ยบ้าล่ะ ได้ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้นี่จะขึ้นเนื้อหารุนแรงเกินไป
กูเป็นเป็นช่องไงนี่
ไปกันนะครับน้องๆ เดี๋ยวไปรอดู ตอน ปลุก
ไม่รู้อ่ะไม่เคยเห็นอาโคยโมโหอ่ะ อยากโดนอาโคยต่อยหน้าอะไรแบบเนี้ย <laughs> หาดูยากนะ
พร้อมยังอะ เอานี่ไหมเอาเอาดอกไม้มาไปขอขมาบอกพี่ปอนครับพี่ปอนครับ ผม ผมทำรถพี่พัง
แกขยับเลย
พี่
โอ้ยรถหาย
เออ
บอกขยับแล้วดึงออกมาเลยบอกโอ้ยรถหาย
ไปบอกดิไปบอกดิไปบอกดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
รถหาย อะโคยรถหายจริงๆ ตื่นแล้วนี่บ่ายสามครึ่งแล้ว รถหายไปไหนไม่รู้
โดนเช้าเลย
เมื่อกี้ได้เสียงมุนมุนมุนแล้วขาขี่ไปไหนไม่รู้ ไปดูดู
รถอะไรหาย
รถรถอาโคยอะ
รถไหนไปที่น้ำมัน
ดีมดีไหม
มาหายเปล่าดูมาด้วย ใช่ไหมหายเปล่า
มาหายนี่คือชีวิตเลย
ไม่รู้อ่ะ นั่งเล่นเกมอยู่อยู่ขาขี่แล้วมันมุนมุนมุนไปนู่นไม่รู้ ขี่แล้วมันมุนมุนมุนไปนู่นไม่รู้
จะหายไปไหนไม่รู้เลย ไหนก็ไปดูนี่อยู่ไหนอะ แหมผมคนนอนหลับด้วย
จริงๆนะเมื่อกี้ได้แค่เสียงรถบุ้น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 แล้วก็หายไปเลย
รถอะไรหายเนี่ย ดีมาก ดีหาย ไม่ใช่พาของเราไปซ่อนนี่นะ
นี่พาไปอ่ะ
ไม่ซ่อน ไม่รู้จะพังว่า
ฮะ
จะพังว่าไม่รู้
มาไปไหนอ่ะ
น้องมันเอาไปขับแล้ว
กลับอยู่ไหน
รับสารภาพไปดิรับสารภาพไป
เอานายกลับไปซ่อนไว้ไหน
ใครขับไม่เลยครับ
<laughs>
จริงๆนะคนผมไม่เลยครับ ผมดูกล้องจอได้ผมเล่นเกม
แล้วพาไปไว้ไหนนะ
ไม่รู้ว่าทางนี้แหละมั้งใครขี่ไปไม่รู้
รับสารภาพดิ
ไว้ไหนเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวลุก เดี๋ยว เดี๋ยวหัวร้อนอีกนะหัวร้อนนะ หัวร้อนนะ
ไม่รู้ผมไม่รู้จริงๆผมไม่ได้ไปซ่อนผมไม่กล้าแกล้งอาโคยเหรอ
พาไปซ่อนไหน
จริงๆผมไม่รู้นะ ตามทางนี้มั้ง
ดูหน้าแต่คนนี้มีพิรุธเหลือเกิน
ผมไม่รู้จริงผมเล่นเกมอยู่เนี่ยได้ยินเสียงรถก็เลยเรียกวิ่งไปเรียกนะเนี่ย
เออเนี่ยน้องเนี่ยเอาไปเนี่ย
นี่ ไม่รู้เมื่อกี้เห็นรถอาโคยไหมเห็นรถอาโคยไหม เห็นรถอาโคยไหม อ่ารู้เรื่อง
อะไรพาไปซ่อนไหน
ไม่รู้จริงๆอาโคย
พาไปซ่อนไหน ซ่อนไหน
อาโคยนะ
ไฟเฮ้ยอย่าไม่ใช่พาเราไปโดนไฟดูดนะ
ไม่ดูไม่ดู
ไม่ใช่พาเราไปโดนไฟดูดนะ
อืม ก็ต้องอะไรใกล้ๆจะมองเห็นนะ
คือ คือคือนี่คือพามาโดนไฟดูด
ไม่ใช่ อาคนไม่รู้เอานี่นี่นี่
น่ากลัววันโอ้ยกางเกงขาดโอ้ยกางเกงขาด
รองเท้าก็ไม่ได้ใส่
โอ้ยดูดิ โอ้โห ตายเลย
เห็นยัง อันนี้ผมไม่ได้ทำนะโค้ย
มองไม่เห็นเลย
อันนี้ใครทำไม่รู้นะ
คือแทบจะมองไม่เห็นมันมิดเกินละ
ใครทำใครทำไม่รู้นะ
ตายเลยเรานอนอยู่เนี่ย เนี่ยจะเดินเข้าไปยังไงเนี่ยโอ้
เราไม่รู้
น้ำทั้งนั้น ตายเลยเสียงรถใครเบิ้ลอีกเนี่ย
จัดดิ
ไม่ได้ไม่ได้เลยอะ
แล้วทำไมต้องเสียบไหมนะ
นี่ดูกางเกงนี่ โอ้โห
ใครมันทำวะ
ตายแล้วบอกก็บอกก็เป็นแบบนี้ คืออะไรเนี่ย
อันนี้ก็คืออ่า คนที่นอนแล้วไม่ยอมตื่นนะครับ
ถอดออกต้องปิดไปนะ
โอ้ตายแล้วน้ำมันเครื่อง
ปิดปะ
ถึงไหน
ทำไมล้อเบี้ยวทำไมล้อมันเบี้ยว เบี้ยวเนี่ย
ไปล้มอ่ะจอดล้มจอดล้ม
ไม่ร้อน
ตาย
มันใส่ท่อเฮียของมันวะ
ท่อคีซีดีแน่
โอ้เฮียดังอย่างเครื่องสูบน้ำไอเวน
ตายแล้ว ล้อก็เบี้ยว ก็เบี้ยว
นี่ท่าน ถ้าไปถามถ้าไปถามตัวนู้นเลยนะครับถ้าไปถามไอตัวนู้นเลยครับ
อะไร เดี๋ยว
มันอุบแล้วครับมันไปอุบแล้วครับ
เดี๋ยวดิเดี๋ยว ทำไมล้อเบี้ยวขนาดนี้เนี่ย
เอาไปล้มมา
โอ้ยไปไปล้อเบี้ยวเกิน ทำกันได้
ผมไม่รู้ครับผมไม่รู้
เดี๋ยวนะ ล้อเบี้ยวนี่มันทำยังไงวะเนี่ย ไม่ใช่เฟรมเบี้ยวนะครับอันนี้รู้สึกว่าเบี้ยวทางล้อเลยนะเพราะว่า ดูแล้วเอ้ยมันทำยังไงวะ ดูนี่ เพื่อนๆดูนะครับอันนี้เราลุนตรงๆแต่รถมันไปข้างหน้าครับเอ้ยมันเฉียงไปทางขวา เฮ้ อะไรวะมันทำอะไรของมันวะ สตาร์ทติดมาเนี่ยโอ้ สภาพเละหมดไปไหนกันมาแล้ว โอ้ย เดี๋ยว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  ล้อแบบนี้มันขับได้ไหมนี่
ได้
เดี๋ยวผมขอลองดูก่อนนะครับว่า ขับได้หรือเปล่าแต่ มันทำไงมันเนี่ย สตาร์ทติดไหม ตายเลยพารถเราไปจอดไว้แบบนั้นมัน เดี๋ยวนะ คือ เราไม่ได้แกล้งนะเมื่อกี้คือบิดปุ๊บแล้วล้อมันเมกแล้วมันก็พลิกล้มไปเลยนะครับ ตายแล้วทำอะไรกันเนี่ย
ไม่รู้
ทำอะไรกันเนี่ย
ไม่รู้
อืม แล้วมันจะกลับสภาพเดิมได้ไหม
เออกลับได้เดี๋ยวสี่กลับให้เหมือนเดิมเลย
แต่เดี๋ยวนะ ล้อเบี้ยวนี่เพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย ทำไงวะ
ดูดูล้อเบี้ยวล้อเบี้ยว
เดี๋ยวนะ เก่งเราเบี้ยวเราเดี๋ยวพารถเราไปทิ้งในป่า คืออะไร เดี๋ยวเราเก่งกลับแม่งเลย เดี๋ยวต้องเก่งกลับ แต่ใครอยากให้เก่งอะไรคอมเมนต์ว่าเอ้ยเดี๋ยวดิ มันทำได้จริงเหรอล้อเบี้ยวเนี่ย
ได้
ไปล้มหรือว่ายังไงเนี่ย
ไม่บอกไปดูไปเดินไปดูในคลิปเอา
นี่ทำกันได้เอ้ย แต่มันล้อเบี้ยวมันแปลกๆนะครับมันมันเหมือนกับว่าแบบล้อมันเฉียงแบบนี้เลยนะครับ เออล้อมันเฉียงไว้แล้วแล้วพอขับแล้วนี่ดูนะผมรุนตรงๆ
คาเกียร์อยู่ป่ะ คาเกียร์อยู่
แล้วไม่ใส่เกียร์เออตัวกูเองเนี่ยดูครับเพื่อนๆดูครับ เราลุ้นตรงๆนะ ทำอะไรวะเนี่ย
อะไร
ทำอะไร
ไม่รู้
ล้มจนล้อเบี้ยวหรือเปล่าเนี่ย
พอดีเราเดินเราเดินไปดูวัวพอดีตรงนั้นนะ เราไปเจอรถ มันนอนอยู่
เดินมาดูงัวเจอ
เออ
ไม่น่าใช่นะดูจากสภาพเละขนาดเนี้ย
นี่เดินมาดูวัวเหนื่อยเลยนี่ ร้อน
งัวร้อน คนร้อน
ร้อนเลยเหงื่อเหงื่อออก
คนร้อนหรืองัวร้อน
คนนี่แหละ ร้อนเลย ต้องกินน้ำแล้วเนี่ย
แล้วนี่บางคนดำก็ไม่ใส่ให้เราเดี๋ยวดินเข้าทำไงเนี่ย ไปทำอะไร
แล้วใครจะใครทำ
ไปทำไปทำอะไรมา
ไม่รู้
ขับก็ขับไม่ใช่ได้
ก็เราไม่รู้ก็เราบอกว่าเราไปดูวัวมาแล้วเราเห็นรถมันนอนอยู่ เราก็เลยตามเออให้ ผู้ร่วมขบวนการวิ่งไปตาม เอ้ยให้ลูกน้องให้ลูกน้องให้ลูกน้อง
เดี๋ยว ใช้คำว่าผู้ร่วมกระบวนการนี่คือทำหลายคนนะ คือทำหลายคนนะถ้าผู้ร่วมกระบวนการเนี่ย
ลูกน้องลูกน้อง
ตายใส่คืนให้เราด้วยเถอะ
ไปแล้วเราไปแล้วเราไปเข้าไร่ต่อ
เดี๋ยวนี่ใส่ก่อน ดูนี่จะลุ้นไปได้ไงดูดูผมลุ้นตรงๆ ฉันจะพาเธอลอย
เดี๋ยวไฟช็อตนะ ไฟช็อตนะ ช็อตนะเว้ย มานี่มานี่ แล้วไปเจอกันคลิปหน้า ส่วนสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ